ครับหลังจากที่เห็นตะวานะครับ ไอ้น้ำมาใส่กระตั้มกบนะครับสาวน้อยตกน้ำนะครับเดี๋ยวเจ้าวันนี้ลองมาใจดูนะครับว่าจะได้กบก่อนนะครับเนาะ ไปติดตามรับชมครับไปครับ ก่อย่านะครับ ฮะ มีตัวคนนี้ นี่ครับ มีตัวก็มันจะมีตัวไว้ แต่มันบดินนะครับเนาะ เฮ้ยมีตัววะนี่นักปิ้ง เอา ลองยกหัวครับ ยกหัวนอตัวคนนี้ โอ้มีตัวอยู่ครับ <laughs> มีตัวหนึ่ง <laughs> อยู่ในนี้นะครับนี่นี่นั่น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  นั่นฮะนะฮะมีตัวครับ นี่ เนี่ยวิ่งตรงยองตรงยองตรงยองนะครับ ถุงผ้าดิ้นขยุนขยุนนี่โอ้ตัวพอให้พอดีอยู่ครับ ตัวพอได้อยู่ใจได้อยู่ครับ อ้าว นี่ นี่ครับกบครับ นะเก็บแต้มครับ อ้าว ไปไปหลังต่อไปครับ ครับหลังนี้ครับเป็นหลังข้างสระเนาะ อัลโหล นั่นเอาละเอาละครับ นั่น นั่นโอ้โอ้โห โดนแล้วครับโดนละ โดนมงยงมงยงแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว ดูนะครับเนาะ โอ้ กบครับ นั่น พี่ตองยองตองยองนะครับเอานะครับ โอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ปวดได้ปวดได้ นั่น นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะไปเก็บครับ อืม โอ้ยฝนตกแล้วครับ เย่แล้วเย่แล้ว <laughs> ไป ตอนนี้ฝนตกนะครับมาละ ไปหลังต่อไปครับ ฮ่าเป็นจะไดเนาะหลังนี่ นานเกียหน้ามดน้ำคุณ มีรุ่นแล้วครับ มีรุ่นแล้ว ก็มีบนอ เอา เด้ โอ้สะดุ้ง โอ้ ปาโดสะดุ้งหมด โอ้มันวิดใส่ครับสะดุ้งหมดครับ นี่ เอาละครับเอากบออกก่อน เอา เอากบนะครับออกนะครับอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับเนาะ นี่ครับ กบออกก่อน เอา โอ้ตัวจะได้อยู่ครับ มันวิ่งตะกี้มาสะดุ้งมานะครับวิ่งใส่มือ อ่านี่ครับผมครับ นี่ นะครับตั้งหลังจะเป็นฉากฝนตกครับ <laughs> โอเคครับเก็บกบนะครับ หลังต่อไปนี่ใส่ข้างตูบครับเนี่ยไปไกลนะครับใส่ข้างห้างเลย แต่ว่ามาใส่ตัวนี้มันวิดลงนี่นะครับตัวนะ ผมเนาะจะได้ก็ นะ น้ำคูนอยู่นะ คุณอย่าโม้ครับคุณฝนตกกับหมู <coughs> ลองดูหน่อย อ่ามีไหนนี่ตัวเต้ฮัน นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับกบครับ ได้ครับตัวหนึ่งนั่น ตัวพอให้พอดีนะครับ อ้าว เออ นี่ครับ อ้าวกบครับกบ <laughs> ฝนก็ตกติ๊กติ๊กอะครับนี่โอ้เปียกหมดอะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับบอกให้ท่าสักตัวเฮือนะครับเนาะฝนมันตกครับได้กบพอหน้าครับเดี๋ยวพอครับ เอา นี่ครับ นะครับดูนะครับเนาะ ฝนมันตกครับเลยได้ตัวหลายตัว พอได้พอได้ย้ำเนาะพอได้ย้ำอยู่ครับ เอาครับ ครับเดี๋ยวหลังไปไหมครับฝนมันตกเนาะเดี๋ยวครับ